จับยังอ่ะปโลตัวนั้นอ่ะ
อะไรอยู่อะไรอยู่อะไรอยู่
แก้วปิ้งไก่
หา
พี่อยู่แถวเขาเบลาดีแล้วนะแจ๊ค
ผมอยู่ยอดเลยพี่
รถแบทแมน
อันนี้ข้างหลัง
เฮ้ยมึงไม่ดูว่าคุกกับวิชั่นมันขับผ่านไปแล้วนะ
ฮัลโหลมีหนึ่งศพ มีหนึ่งศพมีหนึ่งศพ
ที่ไหน
อุ้มหน่อยที่คุก
มากูเองไอ้สัตว์กูเหงาๆอยู่ด้วยมา
300,000เลยพี่เกตให้
ไม่รู้ว่ากูได้เคสนึงแล้วว่า300,000น่ะเดี๋ยวก็ไปทวง
ก็ไปเรื่อยๆเลย
ไป โดนจับแดงตรงนั้นอ่ะ
ไอ้แก๊งมันกำลังห่อนะไอ้แก๊ง
สวยสวยสวยมันกำลังห่อสวยสวยสวย
ไอ้แก๊งแดงกำลังห่อแล้ว
แก๊งอะไรนะ
แก๊ง
ไอ้แก๊งแดงไอ้แก๊ง
แก๊งแดงแดงแดงแก๊งแดง
พีที
ไอ้สัตว์ จะไปแน่อย่างเดียวเลย
หันมาฝั่งนี้ดิ
ไอ้หมึกไม่ได้นอนวันที่3แล้วนะคุยสงสาร
ไม่2 วันเมื่อวานวันแรก
พี่ดีวายพี่เมื่อกี้พี่เมลบังพี่
2 วัน
ไอ้ครบ
คุย
ป่าอะไรปารีสเขาอยาก
คนดูกูลากดีป่ะวะคนดูมึงว่าไงกูลากเลยดีป่ะกูล่ำเลยดีไหมหรือยังไงดี
สรุปศพนั้นไม่เข้ามาป่ะโบโล
ปล่อยมือคนไปก็ได้นะเห็นแบบ
มากูลากเองมา
ด่าเหี้ยอะไรพี่กูฮะไอ้สัตว์
ให้ยืมมือเทีย
cover ว่าไงนะ cover ว่าไงนะ
เหี้ยไอ้แก๊งสกปรกตัดสกปรกทุกอย่าง
ยาวไอ้เหี้ย
เออด่าเลยด่าเลยด่าเลย
ได้
นี่เดี๋ยวมึงมาเดี่ยวกับน้องกูเดี๋ยวมึงมาเดี่ยวกับน้องกู
เออ
แลนไอ้เหี้ยพวกกูไม่อยากเล่นกับพวกมึงหรอกไอ้สัตว์เหี้ยแก๊งสกปรกเหี้ยเล่นสกปรกสกปรกเหี้ยแฟร์ป่ะพวกมึงไอ้สัตว์แฟร์ต้องจักป่ะไอ้เหี้ยเขาว่าแฟร์ไอ้เหี้ย
เออเอา เออได้
ไอ้เหี้ยแก๊งยังทิ้งเลยสัตว์สภาพไอ้เหี้ย
วาย
ลองมาเล่นร้อยใบกับพวกกูไอ้เหี้ยพวกกูอยู่ยันเช้าทุกวันไหน
พี่รามมายันเช้าพี่รามมายันเช้ามันด่าพี่โตเกียวว่าอินรกอ่ะมันด่าพี่โตเกียวว่าอินรกอ่ะเอามายันเช้าดิ
กี่ร้องดิกี่ร้องดิกี่ร้องดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวต่ำเนี่ย
คิงหมาเกิด
มันด่ามีว่าไอ้นรก
ใช่ป่ะนี้
เออพี่ออกกี่ร้องเนี่ย
คุยกระจอกคุย
มาเดี๋ยวกูจัดการมึงเองมาเหี้ยนี่มา เอามึงด่ามึงด่ามึงนี่ด่ามึงดิด่ามึงดิด่ามึงดิ
คุยกระจอกคุย
ลูกน้องไอ้เหี้ยหมึกปากตอแหล
ไอ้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 เคฟซี
ไอ้เหี้ยหมึกก็ทำแตกอีก
ไม่ เดี๋ยวมึงจบเนี่ยอันเนี้ยเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมึงแพ้มึงเปลี่ยนคนอีกไปทุเรศกี่เจนแล้วก็ไม่ไหวคุยกาก
ไอ้เหี้ยเราอยากเล่นร้อยใบหนีนอนทุกวัน
แก๊งกูกดแต่แก๊งเล็กแก๊งมึงไม่เรียกแก๊งใครไอ้คู
เออ
เหี้ยอะไรบ้างพวกกูเคยพูดได้สัตว์
มึงจะนอนนิ่งทำเหี้ยอะไร
แค่ปิงไอ้สัตว์
มาเดี่ยวกับน้องกูมึงจะนอนนิ่งทำเหี้ยอะไรขึ้นมาเดี่ยวกับน้องกู
อย่ามาเทียบคิง
คุยเดี๋ยวก็เปลี่ยนเจนดีกว่า
ลงโลกว่ามึงเอากูลาลงโลกว่า
เออ
คุยบอกกดแก๊งเล็กแม่งไม่ดูแก๊งตัวเองเลยคุยส้นตีน
แก๊งใหญ่ถ้าเล่นได้แค่นี้คุยก็กลับไปเทียร์ซิลไป
เสือกจังเลยนะไอ้เหี้ยสะถุนไอ้
เออ
มึงกี่ล้อดิคุยโดนพวกกูตบจนหัวโนหัวชา
เหี้ยกี่รอบแล้วไม่ให้พวกกูตบอ่ะไอ้เหี้ยควายสะถุนกระจอก
ตีไก่แม่งมันจัด
เฮ้ยสภาพแก๊งอยากเล่นดิเหี้ยแก๊งยังทิ้งอยู่เลยเหี้ยสภาพ
เหี้ยตีไก่แม่งโคตรมันอ่ะ
ไอ้นิกกี้ไม่
จบนี่จบนี่เปลี่ยนคนจบนี่เปลี่ยนคนหน่อยเหี้ยแม่งไม่ไหวเปลี่ยนแม่งอยู่นั่นแหละ
มึงเห็นมงกุฎข้างหลังกูบ้าง
เหี้ยตีไก่แม่งตีไก่โคตรมันอ่ะไอ้แต่
ไอ้สิมึงอุ้มเลยป่ะ
ไอ้แน่
เอามาเลยพี่เอามาเลยพี่ผม
ไอ้แน่พี่มึงหนีแล้วเหรอ
ฮัลโหลเทียเพชรไม่ไหวกับเราหรอกแม่งต้องยืมมือเทียมาตี
เพื่อนโดนวงแดงเพื่อนโดนวงแดง
อะไรนะใช่เหรอ
อะไรอ่ะพี่
โอเค
ตำรวจแม่งเบิดเจ็ตสกีแล้ว
เพื่อนโดนวงแดงเพื่อนโดนวงแดง
เฮ้ย2 4 เซฟหน่อยเดี๋ยวกูล่ำเองมา
ไหนอะวงแดง
ตำรวจต้องมากกว่า5ถึงจับกูได้
เย็ด
เมื่อกี้ทำไมคำว่าตำรวจลงท้ายมันมีกลิ่น
ตำรวจไหนเนี่ยพี่ตำรวจไหนเนี่ย
ไงที่พวกที่เราอะขับวัดกับกูได้หมดนะ
เองชูเกมใช่ไหมแล้วได้
ฟังพี่ตะลุงหน่อยพี่
เจอแล้วพี่ผมเจอแล้วพี่34พี่34แล้ว
ไม่เจอพี่ตั้มใช้คาถานี่พองตัวลอยขึ้นอากาศ
เอามากูล่ำเลยเด้อ มาใส่คุกเต็มตัวเด้อ
พี่ถามมาดิเคสที่
เอ้ย
ไปตัวนึงนะเคสชุมหน่อย
พี่เกตศพไอชุนน่ะตำรวจเขาบอกว่าศพมันแคสเขาชุบเรียบร้อยแล้วแบบตอนจะเอามาสอนอมันแคสมันยังไม่เข้ามาเลยแบบ ไม่รู้มันเข้ามาอย่างนะ ตำรวจจะอุ้มกลับมาเนี่ยโรงพยาบาล
แคสเลยเหรอ
ใช่ตำรวจบอก แคส
ในไฟตำรวจก็ส่งหายเหมือนกัน
มันแคสอีกแล้วเหรอมันต้องเข้ามาต่อนะงั้นนะใช่ไหม
ใช่ใช่
มันต้อง
ยกเลย
มันต้องมาโดนลูปเราโรงพยาบาลอ่ะ
เฮ้ยดับเบิลเฮด
ใช่แจ้ง ticket เลย ticket เลยชื่ออะไรนะนั่นอ่ะ
ดับเบิลเฮด
ต้นอ่ะ มัน ticket เลยชน
เก็ต ticket เลย
ไอชุนขึ้นรถไปได้ชนขึ้นรถไปได้
เฮ้ยดับเบิลเฮดอุ้มเก่งจังวะไม่มีศพมาเลย